และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่ผม pre-order ไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิ้นปี 2023 นะครับ ช่วงธันวานะครับ วันนี้มาถึงมือผมแล้วนะ ถึงได้ประมาณ 2 สัปดาห์กว่าๆนะครับ แต่เพื่อเพิ่งมีเวลาว่างมารีวิวให้นะครับ กับตัว One Ok Rock นะครับผม PRIMAL FOOTMARK นะครับ เล่มที่ 13 นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Sky Asher นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในคอนเทนต์ที่ไม่ใช่การเล่นเกมนะครับ แต่จะเป็นช่วงรีวิวของนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ และก็แฟนตัวยงของ One Ok Rock นะครับผม แล้วก็วันนี้จะมารีวิวตัว PRIMAL FOOTMARK นะครับ ฉบับที่ 13 นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเพิ่งเก็บครับตัว PRIMAL FOOTMARK แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยสวยมากแล้วก็มีกำลังทรัพย์พอที่จะสามารถอุดหนุนของเขาได้นะครับ ส่วนหน้าหลังปกหลังอันนี้ก็จะเป็นทัวร์น่าจะเป็นทัวร์ของ Luxury d c h s ของตัว Japan นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูที่รูปเล่มกันเลยนะครับ ตัวรูปเล่มเนี่ย PRIMAL FOOTMARK ครับจะเป็นอารมณ์แบบ photobook นะครับผมเป็นตัว photobook ที่รวบรวมภาพกิจกรรมของพวกหนุ่มๆของเขานะครับ ตอนที่อยู่ ขณะภาพถ่ายตอนที่เล่นดนตรีสดอยู่นะครับ ก็คือตอนเล่นคอนนะครับ แล้วก็จะมีบางรูปบางจังหวะ บางสถานที่ที่เขาไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปกินนู่นกินนี่กันเขาก็จะมีรูปลงนะครับ โดย ฝีมือตากล้องครับก็จะเป็นหลักๆก็คือคุณเลียวตะนะครับ ที่เขามีความฝันว่าถ้าไม่ใช่เล่นดนตรีแล้วเนี่ยเขาอยากจะเป็น ช่างภาพนะครับผมเขาก็มีฝีมือการถ่ายรูปที่ดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยแต่ละรูปที่อยู่ในเล่มนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมารีวิวตัว PRIMAL FOOTMARK เล่มที่ 13 อันนี้นะครับ เราต้องความรู้จักกันก่อนนะครับว่า PRIMAL FOOTMARK ของ One Ok Rock คืออะไร ไปดูกันเลยครับ สำหรับ One Ok Rock PRIMAL FOOTMARK นะครับคืออะไร สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า Official ของเว็บสมาชิกของวง One Ok Rock ครับผมเขาจะใช้ชื่อแทนตัว Official อันนี้ว่า PRIMAL FOOTMARK นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยศิลปินที่ญี่ปุ่นเขาจะมีระบบ member เป็นของพวกเขาเองครับแล้วก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะของพวกเขาเองนะแต่ว่าทาง One Ok Rock นะครับผมเริ่มใช้ระบบนี้ตั้งแต่ปี 2012 นะครับก็คือ 2012 เนี่ยเริ่มใช้นะครับแต่ว่าเดบิวต์วงเนี่ยอยู่ที่ช่วงปี 2007 นะครับสำหรับ One Ok Rock นะครับ ซึ่งฐานแฟนคลับที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะได้สิทธิพิเศษครบทุกอย่างนะแล้วก็มีกฎเหล็กก็คือ PRIMAL FOOTMARK เนี่ยเขาจะสงวนสิทธิ์ให้แค่ เฉพาะคนในบ้านของเขาบ้านเขาที่ว่าคือประเทศญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดรับนะครับ ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 2012 ลากยาวมาจนถึง 2023 เนี่ยเขาไม่เปิดสิทธิ์ให้สำหรับคนนอกบ้านของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยให้ได้มามีโอกาสสมัคร member เลยครับแต่ว่าภายในปีปัจจุบัน 2024 ในช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นมาเนี่ยเขาเริ่มมีการทำแผนที่สำหรับ Global Edition นะครับแต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทาง Global Edition เนี่ยเขาจะได้รูปเล่มอย่างที่ผมได้มาหรือเปล่า เพราะว่าของผมเนี่ยจะเป็นสำหรับ Official แล้วก็ Exclusive สำหรับคนที่อยู่บ้านเขาก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม ซึ่ง คำว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันหมายถึงว่าคนญี่ปุ่น หรือคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสิทธินะ แต่ย้ำนะครับว่าถึงแม้จะเป็นคนต่างชาติ แต่ถ้ามีที่อยู่เบอร์โทรตอกซอยถนนอะไรอย่างเงี้ย และเบอร์โทรเนี่ยเขาจะสามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยประมาณ 3,600 เยนนะครับ แล้วก็จะได้รูปเล่มเป็น photobook ข้างในมา แล้วก็จะมีบัตร member นะครับที่ใช้ไว้สำหรับลงทะเบียนของทางเว็บ เป็นการสมัคร member ของ PRIMAL FOOTMARK กับ ONE OK ROCK นะครับผม ขออภัยครับ สิทธิพิเศษอันนี้เนี่ย สำหรับบัตร member ของ PRIMAL FOOTMARK ทาง ONE OK ROCK เนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลย เราจะได้สิทธิ์การจองตั๋วก่อนใครนะครับผม แล้วมีของแถมนะครับ ได้เป็นโปสเตอร์ด้วย แต่ว่า ทางที่ผมสั่งมาเนี่ย ผมจะได้เป็นแค่รูปเล่มนะครับ ส่วนโปสเตอร์เนี่ยน่าจะได้จากคนที่เป็นคนสั่งออเดอร์มาให้ผมนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะต้องบวกตังค์เพิ่ม ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นรูปตัวโปสเตอร์มาด้วยนะครับ แต่ว่า สิทธิพิเศษของ member เนี่ยอย่างหลักๆเลยนะครับผมของทางเว็บ Official เขานะครับ รูปภาพครับ แล้วก็มีคลิปจากทางหนุ่มๆของ ONE OK ROCK นะครับผมโอกาสต่างๆที่แวะเข้ามาทักทายเฉพาะ Member Only นะ ก็จะทำคลิปหลากหลายแนวครับผมเป็นแนววาไรตี้หรือมาชวนคุยนะครับผมแล้วก็มาสอบถามแฟนๆที่เป็น member ในเฉพาะกลุ่มนะครับผมอย่างเช่นว่าสิ้นปีแล้วพวกเราจะทำอะไรกันดี อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเขาก็จะเปิด คลิปวิดีโอนะครับผมที่เป็นสอบถามแฟนๆ ที่เป็น member ของ PRIMAL FOOTMARK นะครับว่าให้ทำอะไรกันดี จะเล่นทายเพลงกันดีไหม หรือจะเล่นดนตรีแข่งกันทำอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายเลย แต่ว่าของ member ปีนี้เนี่ยเขาจะเป็นแกลเลอรี่ของเรียวตะโผล่มาด้วยนะครับผมก็คืออยู่ในรูปเล่มของเวอร์ชั่นที่เล่มที่ 13 อันนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆ สิทธิพิเศษสูงสุดสำหรับ คนญี่ปุ่นตอนนี้เลยก็คือ การจองตั๋วคอนเสิร์ตได้ก่อนใครเลย แล้วก็จะมีสิทธิ์มากกว่ารอบกดบัตรธรรมดานะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจำนวน member ที่สมัครกับ PRIMAL FOOTMARK โดยตรงเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ของ ONE OK ROCK นะครับผมตั๋วคอนเนี่ยเขาใช้ระบบลอตเตอรี่นะครับ ก็คือได้มีโอกาสไปลงจองก่อนนะครับผมการแข่งขันมันเลย มันต้องเรียกว่าไงดีก็คือมันยังสูงไม่ค่อยมากเท่าที่ควรนะครับผม เพราะว่ามันมีด้วยความที่ว่า มันเป็นรอบจองก่อนใครนะครับผมแล้วอีกอย่างคือแฟนแฟนที่สมัคร member เนี่ยอาจจะไม่เยอะอาจจะแค่หยิบมือ แต่มันน้อยกว่าคนที่ไม่ได้สมัครแล้วรอกดบัตรอย่างแน่นอนครับ ก็คือสิทธิ์อันนี้มันเรามีสิทธิ์ได้ กดบัตรได้ที่นั่งที่เราต้องการหรือใกล้ๆหนุ่มๆกันมากกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในอนาคตเนี่ยอย่างเช่นปัจจุบันตอนนี้ครับ ONE OK ROCK ก็ได้ถือว่าเป็นวงที่ระดับโลกแล้วนะครับผมเพราะว่าล่าสุดมานี้นะครับปี 2024 ทากะได้วางแปลนนะครับเป็น ทากะนะครับได้วางแปลนเป็น World Tour ใหม่นะครับ ตั้งชื่อทัวร์นี้ว่า เขาได้ตั้งชื่อ World Tour นี้ว่า Premonition World Tour 2024 นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นคอนใหม่ แล้วก็จะไม่เล่นที่ประเทศไทยบ้านเราด้วยนะครับ เป็น ละแวกโซนเซี่ยงไฮ้โซน Japan อะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งประเทศบ้านเขานี่คือได้อยู่แล้วครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าทากะจะมีเพลงใหม่มาให้เราฟังในคอนนี้กันหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าตั๋ว พูดถึงโตเกียวโดมทัวร์นะครับผม ตั๋วเนี่ยมันจำกัดที่นั่งอยู่แล้ว 50,000 ใบหลักๆอ่ะ1 member ได้แน่ๆ 1-2 ตั๋วนะครับผม เพราะว่าบัตร member ของ PRIMAL FOOTMARK กับ ONE OK ROCK ครับเนี่ย1 member นะครับจะได้ตั๋ว 4 ใบ หลักๆแล้วเนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณโควต้าอยู่ที่ 12,500 คนนะครับผม ถ้ามี member ครบทุกคนเนี่ยมันหลักๆมันจะอยู่ที่ 60,000 ตั๋วนะครับผม ทำให้ เราคิดได้เลยว่าการที่เป็น member เนี่ยเรามีสิทธิ์ได้จองตั๋วก่อนและได้ก่อนอยู่แล้วด้วยนะครับผม แล้วก็ของนะครับผมสำหรับเฉพาะ member ก็ ถ้าช่วงนี้นะครับก็จะเป็น เคสใสนะครับผมกันกระแทกของทาง One Ok Rock นะครับซึ่งผมก็ได้ F มาแล้วเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีของก็คือของอยู่ข้างล่างยังไม่สะดวกถ่ายให้นะครับอันนี้จะมารีวิวแค่ photobook กับ PRIMAL FOOTMARK นะครับผม ทีนี้เรามาถึง คำถามต่อไปกัน และเราเป็นคนไทยเป็นคนที่ต่างประเทศจากญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นเราทำยังไงนะครับ หลักๆเลยครับคุณต้องมีญาติ คนสนิทคนรู้จักหรือเพื่อนที่แบบสนิทเลยอ่ะที่เขาจะยอม เขียนที่อยู่เบอร์โทรตอกซอยถนนอะไรของบ้านเขาอ่ะครับ ให้ช่วยกดให้นะครับผมเพราะว่าเรื่องคอนเนี่ยกรณีถ้าเราอยาก flight ไปดูนะครับหรือว่าเราอยากได้สิทธิพิเศษของทาง ONE OK ROCK จริงๆเนี่ยเราต้องใช้คนรู้จักของเราเนี่ยครับให้การช่วยเหลือเรานะครับผมด้วยการให้เขา สมัครให้แล้วก็สมัครสมาชิก member โดยใช้ที่อยู่ของพวกเขาเนี่ยกรอกให้ไปในข้อมูลทางเว็บไซต์นะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันจะใช้ระบบทาง e-ticket นะครับผม e-ticket ก็ต้องใช้สำเนาที่อยู่ข้อมูลจริงทุกอย่างที่เป็นโซนประเทศญี่ปุ่นให้หมดเลยนะครับแล้วก็เว็บ Primal อันนี้เขาเป็น ภาษาญี่ปุ่นหมดไม่มีเวอร์ชันอิงเลยนะครับผม แต่ หลังจากที่ผมบอกไปว่าหลังจากเดือนกุมภาไปเนี่ยเขาก็เริ่มลุยตลาดเอเชียนะครับผมก็คือเป็นแบบ global edition ก็จะมีภาษาอังกฤษเข้ามาให้เราได้อุดหนุนกัน แต่อย่างที่ผมบอกเหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้รูปเล่มแต่ได้กลายเป็นเก็บแบบดิจิตอลแทนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน PRIMAL FOOTMARK นะครับผม หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ PRIMAL FOOTMARK นะครับคืออะไรไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ ของตัวเล่มนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไปหน้าหลังก่อนนะครับ หน้าหลังอันนี้ก็จะมีบัตร member ให้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ใช้และก็ไม่คิดจะปล่อยด้วย <laughs> เพราะว่าใช้ได้สำหรับคนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับผมที่มีโซนประเทศ มีโค้ดให้กรอก หน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นสรุปทุกอย่างนะครับว่าในรูปทั้งหมดเนี่ยมีประวัติของวันเดือนปีนะครับผมที่ไปคอนไหนกันบ้างนะครับผมก็จะเริ่มจาก Luxury Dishes นะครับผมของ Japan Tour ปี 2023 นะครับก็จะมี list บอกนะครับเป็นจำนวนปีที่เท่าไหร่เดือนและวันนะครับผมมีของโตเกียวโดมนี่คือ top form ที่สุดแล้ว รู้สึกว่าเขาปล่อยของกันสุดๆเลยนะครับ ส่วน Asia Tour นะครับไทยบ้านเราก็มีนะครับ เห็นไหมครับ Bangkok นะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นดีไซน์โดย แล้วก็ช่างภาพที่ตามไปถ่ายรูปพวกเขานะครับ แล้วก็ คนที่ถ่ายรูปหลักจาก member ของพวกเขาก็คือคุณเรียวตะนั่นเองนะครับ ซึ่ง ปกรุ่นนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะ ก็คือทุกคนเนี่ยหล่อเท่เลยโดยเฉพาะทากะที่หน้าทะเล้นนะแต่ว่าทะเล้นกว่าต้องให้คุณเรียวตะนะครับผม <laughs> ส่วนจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ที่ 135 หน้าครับเป็นรูปเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีบอกนะครับที่มุมขวาล่างของหน้าจอผมนะครับ อันนี้มาจากคอน VS ที่โตเกียวโดมนะครับคอน VS อันนี้เป็นคอนพิเศษของ My First Story ครับหรือเจ้าฮีโร่นั่นเองครับฮีโร่นี่คือเป็นน้องชายของทากะนะครับผมแล้วก็เล่นโตเกียวโดมด้วย และมี Special Guest เป็นคู่ต่อสู้ วงคุณพี่นั่นเองก็คือทากะ from ONE OK ROCK นะครับผม ซึ่งคอนนี้เนี่ยถ้ามีแผ่นทำมาเนี่ยผมอุดหนุนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันน่าจดจำมากๆ แล้วก็มีเพลงที่ไม่มีโอกาสจะได้เล่นแล้วด้วยนะครับผมจากทางทากะเอง อันนี้ก็จะเริ่มหน้าแรกนะครับผมเป็นคุณเลียวตะตอนซ้อมแล้วก็ทากะนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมโทโมยะสตูดิโอโทโมยะแล้วก็โทรุนะครับขวัญใจของสาวๆหลายๆคนครับ อันนี้ก็จะเป็น กล้องจากคุณเลียวตะนะครับ ที่เขาเป็นคนถ่ายแล้วก็ ตอนเป็นซ้อมห้องอัดนะครับ ช่วงนี้ แล้วพอผ่านช่วงนี้ไปได้สักพักหนึ่งก็จะเริ่มเข้าช่วงคอนนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามๆไปเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็โอ้ผมชอบทากะยุคนี้มากเลยนะ เพราะว่าทากะยุคนี้เนี่ย รู้สึกผมฟูๆผมแสกกลางเนี่ยโคตรเท่อะอันนี้ก็จะเขาก็จะมีบอกนะครับผม Luxury Dishes ที่ยุโรปนะครับผมที่บาร์เซโลนานะครับปี 2023 นี่ตอนกำลังเท่เลยพ่อหนุ่มเกงแดงนะครับ โทรุนี่ก็ top form เหมือนกันนะครับ ทากะนี่ ตอนนั้นนี่เป็นการลุยตลาดของ Luxury เลยก็คือเพลงหลักๆเนี่ย Vandalize นะครับหรือว่า Let Me Let You Go นะครับผม แล้วก็ Your Tears Are Mine นะ อันนี้ก็ เป็นรูปทากะนะครับผม อันนี้จากยุโรปนะครับที่ปารีสนะครับ แฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยผมมองว่า เขาก็ชอบหลายๆเพลงของทากะนะครับโดยหลักๆเนี่ยฝรั่งเขาจะชอบ The Beginning มากๆแต่ว่าพวกทัวร์ยุโรปเนี่ยทากะจะไม่ร้องปิดด้วยDreamer นะครับเขาจะร้องปิดด้วย Waste Night ไม่ก็ Stand Out Fit In หรือไม่ก็พวก VR อย่างนี้นะครับผม ด้วยความที่สงวนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็เป็นมุมทะเลนนิดหน่อยครับ อันนี้น่าจะ The Beginning ไหมตอนท้ายตอนปิดนะครับอันนี้อยู่ที่ยุโรปเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่โทรุนะครับขวัญใจสาวๆนะฮะ ยังอยู่ที่ทัวร์ยุโรปนะครับแล้วพอเลยยุค มานิดนึงนะก็จะเป็น สำหรับคอน One Chance นะครับผมนี่ทากะผมชอบเซตนี้มากๆโคตรหล่อโคตรเท่ อันนี้ที่ไหนนะที่ยุโรปเหมือนกันนะครับผมก็จะมีคำกำกับอยู่ข้างล่างนะครับ ว่าเป็นปีเท่าไหร่ทัวร์ที่เท่าไหร่นะครับผมทัวร์ไหน นี่เป็นยุโรปที่ปารีสนะครับผมมาถึง เป็นสันสีขาวแล้วสันสีขาวก็จะเปลี่ยนใหม่อันนี้นะครับก็ทุกคนก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่ตอนนี้ทากะก็ตัดผมนิดหน่อยแล้วก็ย้อมทองนะครับผม อันนี้เป็นคอน One Chance นะครับผม Festival ทุกคนก็จะรู้ดีกันว่าปี 2023 ตอนคอนเนี้ยทากะได้ร้องเพลง Made It Our Life นะครับผมเป็นครั้งแรกที่คอนนี้นะครับผม นี่คอนนี้เท่มากนะครับผม แล้วก็เหมือน The Beginning พี่แกก็จะปีนป่ายตาม stadium ข้างๆเวทีด้วยนะถือว่าเท่เหมือนกันฉีกๆของเขานะอายุก็เยอะแล้วแต่ยังเท่อยู่นะครับผมทะเลนด้วย <laughs> นี่อันนี้ก็จะมาเอเชียทัวร์นะครับผม 2023 แล้วอยู่ที่ไทเปนะครับผม ตอนนั้นก็ เดากันให้วุ่นเลยนะครับว่าทากะจะใส่ costume อะไรนะเพราะตอนนั้นเป็นยุคที่ทากะเท่มากปีที่แล้วเนี่ยก็คือลุ้นทั้งถุงมือนะครับเห็นปะถุงมือของเขาแล้วก็เป็นชุด costume นะครับผมเป็นชุดสีขาวชุดสีขาวผมทองเนี่ยทำให้ผมนึกถึงยุค ไม่รู้ทุกคนจำได้ไหมเป็นยุคทองของเขายุคหนึ่งครับปี 2016 เป็น Special Live ที่นางิเซนนะครับ ซึ่งเอาเพลงใหม่อย่าง Taking Off จากอัลบั้ม Ambition นะครับผมร้องเป็นครั้งแรกและโคตรเท่เลยเนี่ยทุกคนดูดิเห็นปะที่ไทเปอ่ะคือ costume เนี่ยมันเหมือนตอนที่พี่แกไป Special Live นางิเซนเลยเว้ยโคตรเท่อ่ะ แต่ว่าพอมาดูอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นอยู่ที่ไทเปนะครับผมนี่อันนี้เพลง Wonder นะครับ เป็นชุดแดงนะครับโอ้ชุดแดงนี่ต้อง นี่เลยนึกถึงโตเกียวโดมทัวร์ปี 2018 นะครับแต่กลับมาใส่ชุดแดงนี้โคตรเท่นะฮะ อันนี้อยู่ที่ มะนิลานะครับผมอ่านผิดหรือเปล่าก็ขออภัยนะครับผมแก้ได้ฮะคอยคอมเมนต์ให้ผมได้ผมอ่านผิดตรงไหนบอกได้เลยนะ นี่ชุดแดงนะครับผม ยุคต่อมานี่อันนี้น่าจะ The Beginning นะครับนี่โยกหัวนี้ น่าจะเป็นท่อนท้ายของ The Beginning แล้วอันนี้ <laughs> ถือว่าเท่มากๆนะครับ อันนี้เป็นกรุงจาการ์ตานะครับผม เรียวตะโทโมยะนะครับผม นี่โทรุก็เท่เหมือนเคยนะครับผม ชุดของเรียวชุดของโทรุนะครับก็มีคนลุ้นเหมือนกันเพราะว่าผมก็ลุ้นเหมือนกันครับว่าจะมีช่วงไหนที่เขาจะใส่ชุดสีอะไรสีอะไรนะครับแล้วเท่ทุกชุดเลยโทรุเนี่ยต้องยอมเขาจริงๆนะนี่ทากะ ยื่นไมค์ให้ร้องอันนี้น่าจะเป็นฉาก ตอนเพลง Clock Strike นะครับหลังจากลากเสียงยาวไปแล้วก็ให้เราโวโวโฮโฮยาวๆนะครับผม นี่อันนี้ก็คือขอแนะนำเลยทากะลุคนี้นี่คือเท่มากแล้วชุดนี้แค่รอบเดียวด้วยนะครับในเอเชียทัวร์นะครับผมที่ไหนไม่รู้น่าจะเซี่ยงไฮ้ นะครับไม่แน่ใจเป็นเหมือนชุดทหารน่ะชุดเขาจะใส่แบบชุดคล้ายๆลายพรางหน่อยถุงมือดำนะครับผมไม้สีขาวนะ แล้วคือโคตรเท่อะ แล้วยิ่งตอนที่ถอดชุดคลุมออกอะโอ้โหโคตรเท่อะผมชอบมากยุคลุคนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น นี่แบงคอกนะครับผมก็คือกรุงเทพบ้านเรานะแต่เสียดายนะครับจะมีแค่รูปเดียวอย่างมากก็จะมีสัก2รูปซะส่วนใหญ่นะครับแต่ของกรุงเทพบ้านเราจะมีแค่รูปนี้นะครับผมน่าจะเป็นตอน Make It Out Alive นะครับผมสีแดงแบบนี้ เดิมทีแล้วธีมสีแดงในคอนเนี่ยก็จะเล่นอยู่แค่เพลงเดียวครับก็คือ Mighty Long For นะครับผมแล้ว Make It Out Alive นะครับมาเป็นเพลงที่เหมือนภาคต่อจาก Mighty Long For นั่นเองเหมือนภาคเหมือนเป็นไตรภาคหนังอ่ะภาค1แล้วก็ภาค2ครับอันนี้คือโทรุนะครับหล่อๆเลยอันนี้จากกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับผม นี่ ชุดสีขาวนะครับชุดขาวแบบ Special Light นางิเซนนะแต่ของกรุงเทพบ้านเราถ้าเกิดใครไปมาก็จะรู้นะครับว่าทากะใส่ชุดแดงถุงมือแดงนะครับเป็นยุคที่เท่เหมือนกันนะ อันนี้ฮ่องกงครับผมฮ่องกงก็ใช่ย่อยครับผม ฮ่องกงนี่ร้อง The Beginning นี่ดังกันมากครับผมร้องกันโคตรมัน ดูแลอินตามเลยนะอันนี้ฮ่องกงชุดสีขาวถุงมือขาวนะครับผมอันนี้กรุงโซลนะครับและกัวลาลัมเปอร์นะครับอันนี้ นี่ฉากปิดเพลงนะครับผมอันนี้ก็พลุกระจาย นี่ กรุงโซลนะครับผมอันนี้เป็นคอน VS นะครับโตเกียวโดมเนี่ยเรียวตะโทรุเนี่ยเท่ทุกคนนะครับชุดแดงผมทองนะตอนนั้นนี่คือ ก่อนมาตะลุย เอเชียทัวร์นี่เขาก็เริ่มจากนี่เลยคอน VS นะครับย้อมผมทองตัดผมนิดหน่อยนะครับซอยผมตั้งๆนิดนึงนะครับโตเกียวโดมอันนี้ โตเกียวโดมนี่เหมือนเป็นประเพณีที่ วงญี่ปุ่นจะต้อง ก้าวข้ามผ่านไปได้ก่อนนะครับก่อนที่จะออกจากบ้านตัวเองออกจากบ้านตัวเองนี่คือหมายถึงว่าเริ่ม world tour นะครับผมเพราะตอนนี้ My First Story วงของน้องเขาเนี่ยฮิโร่เนี่ยก็คือประสบความสำเร็จไปแล้วแล้วทากะก็ฝากฝังเขาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็คือ เตรียมตัวออกผจญภัยได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น VS ทั้งหมดนะครับหลังๆ แล้วก็จบไปที่หน้าสรุปนะครับว่ามีคอนไหนบ้างวันเดือนปีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ PRIMAL FOOTMARK เล่มที่ 13 นะครับผมถ้าใครชอบอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกที่เกี่ยวกับ ONE OK ROCK ก็ ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับ และผมก็หวังว่าแฟนๆ ONE OK ROCK ที่ได้มีโอกาส หรือมันขึ้นฟีดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ของผมเนี่ยผมก็รออ่านคอมเมนต์ทุกๆคนอยู่นะครับเพราะว่าผมชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากคนที่ชอบอะไรๆเหมือนกันมากๆเลยนะครับยังไงฝากคลิปผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กับช่องผม Sky Asher ครับตอนนี้ขาดอีก23 คนมั้งครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้จะครบ1,000 sub แล้วผมจะได้สร้างรายได้ได้นะครับแล้วก็จะได้ผลิตคลิปที่ ทุกๆคนชอบมากยิ่งขึ้นเข้ามาอีกให้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมได้รับฟังแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย